เอาละครับทุกคนครับผมนี่ฮะวันนี้เราจะเจอกับนักซิ่งที่ต้องบอกเลยว่าซิ่งแบบลากจูงนะฮะไปฮะแลมโบครับ โอ้นี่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  <laughs> เอาละวันนี้บันเทิงกันละฮะ ไปนะ ไปฮะนี่ซิ่งแบบลากจูงฮะโอ้ชิบหายแล้วทุกคนโซ่มันพันไอ้ล้อล้อล้อพันโซ่เว้ย โอ้โห เอาละฮะทุกคนนะซิ่งไปพร้อมกันสามสองหนึ่งเตรียมตัวเดินทางได้ฮะเออ อุ้ยเออเป็นไงอยู่ในตะกร้าโอ้ยรถหมุนรถหมุน โอ้โห โอ้โหอุ้ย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 ทับทับทับอุ้ยจิบหายขายังเกี่ยวล้ออยู่นะเอ้า เรียบร้อย อัดเลยฮะ นี่รอบนี้ฮะเรามีผู้โดยสารถึงสามคนนะนี่นั่งในรถเข็นหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้โดยสารสองนั่งท้ายกระบะคอกครับพร้อมแล้วไปฮะ พร้อมแล้วนะ เอานะตัวตึงต้องดึงให้ดีนะ พร้อมนะต้องค่อยๆด้วยฮะไปเร็วมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวข้างหลังคว่ำฮะ ไปฮะ ไปแล้ว โอ้โหนี่ยังสวยฮะ โอ้โห กระบะกระบะโอ้ขับดีๆดิโอ้โหดูฮะนี่ ไปพร้อมๆกันโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่นี่เกี่ยวเกี่ยวรถไปอยู่ฮะยังได้ คนกระเด็นหมดเลยโอ้โหนี่ยืนยังหล่อเมื่อกี้ โอ้โหข้างหลังไม่อึดกับใครเพื่อนอ่ะ โคตรใช้ได้ เท่จัด เอาละครับผมช่วงทำตามคอมเมนต์นะครับผมจากน้องวีลาซาลูโดยชื่ออ่านยากเหลือเกินนะฮะขอแลมเจ็ตโบไลนะครับเป็นมอดนี่เพิ่งโหลดมาใหม่นะครับตัวนี้นะครับคือเสยทุกคันที่ขวางหน้านะฮะ โอ้โหนี่ตำรวจมากลับรถด้วยทุกคนเดี๋ยวผมจะเสยทุกคันที่ขวางหน้านะฮะเหมือนรถ จี ที เอ เลยฮะ ดูฮะโอ้โหมีไฟติดตูดด้วย โอ้โห ความเร็วเท่าไหร่วะเนี่ยนี่ลากตลอดนะ โอ้โห ความเร็วสองร้อยชนกระเด็นไหมอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่เห็นเอิ้นเหมือนใน จี ที เอ เลย โอ้ย จี ที เอ อีกกว่าเนี่ย โอ้ ขอลองใหม่ เดี๋ยวขอลองความเร็วนิดนึงนะเดี๋ยว ไว้ใครอยากดูรีวิวเต็มๆเดี๋ยวจัดให้มีหลายคันนะครับ โอ้ขอลองความเร็วนิดนึงนะคันนี้ได้ความเร็วเท่าไหร่ โอ้เร็วเร็วสามร้อยขึ้นไหมเนี่ย อุ้ยเฉียดตำรวจนะ อุ้ย สี่ร้อยมาแน่ว่ะ เร็วมาก โอ้สี่ร้อยกว่าแล้วอุ้ยโอ้โห อ้าวไม่เสยอะแต่จูบตูดเน้นๆนะ โอ้โหตำรวจจับเลยเอ้ย โอ้ จัดให้อะเดี๋ยวไว้ อี พี หน้าใครอยากดู อี พี เต็มๆเดี๋ยวจัดให้อะกับไอ้เจ้าเจ้าแรมเจ็ตนะฮะ จากคอมเมนต์อาซิกเหรออ่านว่าเอซิกเหรอฮะพี่ครับรถกระบะชนรถบรรทุกนะฮะน้องไม่ได้บอกกระบะไหนพี่เลยจัดกระบะแรปเปอร์มาให้เลยไม่ใช่ไม่ใช่กระบะแรปเตอร์แรปเปอร์นะชาวแรปเปอร์ชอบขับกันนะฮะโอ้โหนี่ล้อยังสูงฮะและนี่ครับนี่รถบรรทุกนี่เลยออปติมัสพามนะฮะ ทำเสียงไม่เหมือน โอ้ยไม่ได้จริงอะ ไม่พยายามดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวเราจะจัดให้ตามคอมเมนต์ที่ขอนะฮะ โอ้ย ไปฮะ นี่ฮะหูกระบะไม่อย่างเฟี้ยวฮะอย่างเฟี้ยวเยี่ยวรถน่องฮะ ไปฮะ โอ้ความเร็ว ความเร็วเพิ่มไหมโอเคได้อยู่ฮะความเร็ว มาครับเดี๋ยวมาประสานงานกันนะฮะ กับออปติมัสพาม เหมือนสุดแล้วนะเหมือนออปติมัสสุดแล้วคันเมื่อกี้ โอ้ เฮ้ยกระบะสูงขนาดนี้ความเร็วไม่ธรรมดาเนี่ย นะ ความเร็วเกียร์สี่แล้วตอนนี้สองร้อยต้องเข้าแล้วฮะ นู่นครับออปติมัสพามมาแล้ว มาแล้วฮะ นี่ เฮ้ย เอา โอ้ย ออปติมัส เรียบร้อยฮะโอ้ยไม่พังด้วยนะ เฮ้ยมันยังสู้ได้นะดีไม่กลายร่างเป็นหุ่นยนต์ เอาให้คอมเมนต์หนึ่งฮะพี่ครับเอาเครื่องบินชนกับรถฟอร์ดนะฮะจริงๆแล้วรถฟอร์ดไม่มีนะฮะในตอนนี้จริงๆแล้วมีแต่พี่ยังไม่ได้โหลดมานะฮะขอเป็นแรมไปก่อนได้ไหมนะฮะคาร์รถฟอร์ดสุดแล้วนะฮะ ชนกับเครื่องบินนะนี่ฮะคันเครื่องบินคันสีม่วงฮะมาลองดูกันฮะ มาแล้วฮะดุดันไม่เกรงใจใครครับผม เราก็ได้เวลาออกตัวฮะ ไป โอ้ไม่ต้องเครื่องบินนะฮะขอชนแบบจังๆฮะเครื่องบิน วี เอส รถอ้าวเฮ้ยรถเลยฮะเครื่องบินมันลอย <laughs> ขอไม่ขอไม่โอ้โห อันนี้ไม่พลาดชัวร์ฮะ มาแล้วฮะ เฮ้ยว้าว มันชนสปีกลอยโอ้โห ตัวหลุดออกจากปีกเลยฮะ ว้าวโคตรเอาเรื่อง ถอดปีกออกมาโอ้ยเฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นรถแรมยับขนาดนี้นะถอดตัวเครื่องออกมาเลยอะ โอ้ย ชนหนักมาก ขอแบบไม่ slow motion รอบหนึ่งฮะ ตอนนี้ทุกคนจะได้เห็นแบบไม่ slow motion นะฮะ ทุกคนดูนะฮะจังหวะนี้เราจะให้แบบไม่ slow motion แบบให้ชนเต็มๆเลยฮะ ดูครับ ปุ้งโอ้ย เหมือนเมื่อกี้เปียบฮะโอ้โห รอบนี้เครื่องบินติดรถเลย ว้าว บึ้ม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 โอ้โหลอยเลยเนี่ยลอยเลยอะ ลากได้เลยอะ โอ้ นี่ผมเล่นเป็นคนขับรถโอ้โหสามารถลากเครื่องบินได้เลยฮะ เครื่องยนต์คันแรมแม่งดูอะ แต่ ใช้ได้ เอาละครับทุกคนรอบนี้ฮะเป็นด่านลงทางเนินที่แบบมีอุปสรรคหลุมและลาวามากมายนะฮะเราจะพารถเข็นนี้ไปด้วยฮะไปพร้อมกับผู้โดยสารหนึ่งคนนะ เอาละฮะ พร้อมนะ แรงหน่อยนะฮะรอบนี้โอ้โหไปฮะ Dodge Challenger ครับ โอ้โหเป็นไงอย่างซิ่งอย่างซิ่ง ว้าว เทกระจาดเรียบร้อยฮะ คนไม่อยู่แล้วเหลือแต่รถ โอ้โหเหลือแต่รถเข็นนะ ไปฮะเหลือแค่นี้ก็ไปแค่นี้ครับมีแค่ไหนไปแค่นั้น โอ้ย โอ้โหย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยรอดไม่รอด โอ้โหถ่วงน้ำหนักดีมากฮะ โซ่ไม่พันล้อแล้วโซ่พันล้อได้จบเลยนะ โอ้โหยังไปได้อยู่ฮะ Dodge Challenger ฮะ แต่คนเมื่อกี้ปิวแล้วข้ามลาวาครับเออยังได้อยู่ โอ้โหจะถึงข้างล่างไหมครับวันนี้สเกิร์ตก็ทำท่าจะหลุดนะ อุ้ยอ้าวโอ้โหเมื่อกี้มันมาตีข้างหลังสเกิร์ตนะ จะเสียงอ้าวเฮ้ยไฟไหม้ Dodge ครับ โอ้รถเข็นยังลากไปอยู่นู่นนะ โอ้โห รอดไหมโอ้ไฟติดแล้วฮะ โอ้รถโกไรเดอร์เลยกู โอ้ โอ้ เอาเรื่องฮะ คนรถเข็นกระเด็นมานี่นะฮะคุณสองคน <laughs> คว่ำตั้งแต่ออกตัว รอบนี้นะฮะขอลงทางน้ำเชี่ยวกันบ้างฮะมาดูกันฮะว่าผมจะเอา อาร์ สามสิบสี่ นะฮะรถพี่พอแกมาลากเลยฮะมาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไปฮะ โอ้ลงทางน้ำนะฮะมาดูกันฮะจะรอดไม่รอดนะฮะ ไปฮะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะฮะพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง อุ้ย ไอเวน รถไม่รอกูเลย โอ้โห โอ้โห อุ้ยยังเลยฮะ โอ้โห แม่งคนกระเด็นมานี่เลย โอ้คนไปทางรถไปทางฮะ คนละโยชน์กันเลยฮะ อาร์ สามสี่ กันเลยมานี่ ไม่มีคำว่ารอกันเลยฮะ โอ้สภาพ ความสามัคคีอยู่ไหนครับเนี่ยอืม โอ้โหกระเด็นสูงมาก อู้อะไรปลิวไปนู่นแล้ววะน่ะ นี่รถอยู่นี่ฮะโอ้โหคนอยู่นี่ฮะ โอ้โหคนสไลด์น้ำไปฮะส่วนรถถึงพื้นแล้วนะฮะ โอ้โหซากโซ่รถเข็นอะไรกระเด็นมานี่หมดเลยฮะ โอ้โห รถเข็นกระเด็นมาไกลกว่าใครเพื่อนเลยฮะ โอ้โหอ้าวเฮ้ยทำไม ไอ้หนุ่มนี่ติดน้ำ <laughs> เฮ้ย น้ำมันดูดเลย โอ้ต้องขยับหน่อย เรียบร้อยฮะเขาเกาะน้ำไว้ไม่ยอมไปไหน ยอดนายคือบุคคลที่ต้านทานแรงน้ำได้ยอด อ่าทุกคนฮะรอบนี้นะฮะจะขอเป็นรถโกคาร์ทกันบ้างครับหลังจากที่เราเล่นหลายคันลงทางน้ำมาเรายังไม่เคยโกคาร์ทซิ่งลงน้ำเลยฮะ ไปฮะมาดูกันฮะว่ารถโกคาร์ทคันลงน้ำเป็นไงโอ้โหอย่างซิ่ง โอ้โหน่าภูมิใจเหลือเกินโอ้โหมันซิ่งมากนี่เดี๋ยวโอ้โหไปไวมากปูดโอ้โหนี่รถคันใหญ่ผม โอ้โหโอ้โหซิ่งมาก อุ้ยดูคันเล็กฮะอุ้ย อุ้ยทางไม่เป็นทางอุ้ยกระจาย โอ้โห คนกระเด็นไปนู่นเลยฮะ โอ้โหรถ ดูรถคันใหญ่ฮะอ้าวเฮ้อค้าง <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ error ไปฮะ โอ้มีบางคันรอดนะฮะ บางคันก็ error ฮะแต่คันที่เป็นเหล็กนี้รอดเนาะ มันรุนแรงจนแบบว่า รถถึงกับ error ไปเลยฮะนี่เป็นไงเล่า โอ้โหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันแรงรถฉดแปลกๆวะ โอ้โห ไม่เห็นสภาพรถเลยนะฮะ โอ้โหดิ คนแม่งตีลังกามาเลยฮะโอ้โห เอาล่ะครับทุกคนรอบนี้ขอเป็น จี หกสิบสาม นั่นมั่งนะฮะ G Class มาลากรถไอ้นี่กัน ไปฮะ มาดูกันว่าจะรอดหรือจะล่วงนะฮะ โอ้โหดูฮะ นี่ซิ่งกันไปเลยครับพ่อหนุ่ม ไปฮะรอดไม่รอดอุ้ยกระดกหน้ากระดกหน้า อุ้ยกระโดดกระโดดเป็นไงโอ้ โห ซิ่งโอ้โห ชิบหายแล้วอยู่ใต้ท้องรถโอ้โหกระเด็นหลุดโอ้โห กระซากกระเซ็นกระเด็นไปเลยฮะ โอ้โหรถ จีอ้าวเดี๋ยวจีขาดไป <laughs> ทำไมเหลือแค่นี้ <laughs> ไอ้ โอ้ เดี๋ยวอันนี้ลดลงยังพอเข้าใจ คนไหลยังไม่เท่าไหร่ ทำไมจีคาดผมเหลือแค่นี้ <laughs> อ๋อนี่นี่นี่กาบอยู่ข้างบนนะโอ้โหตกใจหมด โอ้โห